พวกเราก็มานั่งรวมตัวกันแล้วก็คิดว่าเมื่อมีสนามกอล์ฟแล้วทำไมเราไม่ ดึงนักกอล์ฟจากทั่วทุกมุมโลกซึ่ง วันนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะไปเล่นที่ไหนแบบ ไม่ต้องระวังตัวหรือเปิดแบบเสรีได้ มันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีก็เลยเป็นที่มาของ แซนด์บ็อกซ์ สวิง ที่เรา คุยกันณวันนี้ซึ่งหลังจากนี้เรื่องของ แซนด์บ็อกซ์ สวิง ก็จะมีการจัดทัวร์นาเมนต์โดยไทย PGA ทัวร์เนี่ยจะเริ่มทำการแข่งขัน ใน อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะฮะ ซึ่งรวมทั้งสิ้นก็หลายรายการ และหลังจากนี้ต่อไปก็คงจะมีการไปจัด ในทางภาคเหนือหลังจาก วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปก็มีจัดที่เชียงใหม่ลำพูนเชียงราย นะครับนั่นก็เป็นโครงการต่อเนื่องของคำว่า แซนด์บ็อกซ์ สวิง วันนี้ การที่เชิญนักกอล์ฟเข้ามาเที่ยวในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ แล้วก็โครงการแซนด์บ็อกซ์สวิง สามารถ ต้องบอกว่าเราสามารถดึงเงินจากกระเป๋าเขาเพิ่มขึ้นได้อีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์ต่อคนต่อทริป แต่โอเคแน่นอนครับเขาไม่ได้มาแล้วก็ตีกอล์ฟทุกวันอาจจะสัปดาห์หนึ่งสัก2 วัน 3 วันแล้วก็ตีเสียว่า คนหนึ่งขึ้นมาถ้ามาตีกอล์ฟเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 3-40% นี่ก็คือเป็นที่มาของการที่ว่า เอาการกีฬากับการท่องเที่ยวมารวมกันเป็น sport tourism
ปีนี้เนี่ย จริงๆเรามีทั้งหมดอย่างละ8แมตช์แต่เราเพิ่งทำได้แมตช์เดียวเองนะครับก็ถือว่า Thailand PGA 2 ก็มาเกิดขึ้นที่เนี่ย2กับ3เพราะฉะนั้นทางฝั่งของสมาคมเนี่ยเราจะมี2แมตช์นะครับ2แมตช์แต่หมายความว่า ใน week ของการจัดเนี่ยมันจะมีปกติเราจะมี TTT แล้วก็ไทย PGA อยู่ด้วยแต่ภูเก็ตเนี่ยเรา โชคดีเรามี one day tour ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง นะครับก็ทั้งหมดถ้าถามว่าของเราก็คือ6แมตช์ใน2อาทิตย์นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นรูปแบบที่เราจะสามารถทำที่จังหวัดอื่นต่อได้ตอนนี้ก็จองไว้เรียบร้อยแล้วก็ประกาศในเว็บของสมาคมเรียบร้อยว่าเราจะมีแมตช์ จนจบฤดูการแข่งขันของเราได้ในเรื่องของมาตรการที่อยู่ในสนามเนี่ยเรามั่นใจ 100% แหละเดี๋ยวจะว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่สิ่งที่เรา concern หน่อยนึงเป็นห่วงหน่อยนึงก็คือ นักกีฬาของเราที่เวลานอกการแข่งขันเนี่ยนะครับ เขาจะต้องดูแลตัวเองให้ดีซึ่งจริงๆถามว่าเขารู้ตัวไหม เท่าที่ผมสัมผัสมาเขารู้ตัวแล้วก็ทุกคนก็ดูแลตัวเองดีที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา6เดือนก็ยังไม่มีข่าวว่าสมาชิกของเรานักกอล์ฟของเราคนไหนติดโควิดนะครับก็หมายความว่าก็เชื่อได้ว่าเขาก็ดูแลตัวเองดีอยู่ขณะเดียวกันเราก็มีการรณรงค์ก็แจ้งก็บอกกัน นะครับก็ สุดท้ายก็สำคัญที่สุดก็คือไอ้ลูกหลานเรานี่แหละเขามาร่วมกันแข่งขันแล้วก็ต้องสนุกมีความสุขแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย
จริงๆแล้วก็เป็นโครงการที่ดีมากๆซึ่งเกือบทุกวันก็คือกีฬากอล์ฟ นะครับ กีฬา
เราจัดเพื่อสำหรับนักกอล์ฟที่การแข่งขันกอล์ฟอาชีพมา
ท่านทางการกีฬาประเทศไทยครับที่ รายการแซนด์บ็อกซ์สวิงได้เกิดขึ้น เป็นการนำร่องนะครับการจัดที่ถ้าเกิดมี
จัดกอล์ฟอยู่ตลอดเวลาในระยะเวลา 4 5 6 เดือนหน่วยงานเลยดีมากไม่มีใครถอยไม่มีใครบอกว่าอย่ามาเลยอย่ามาเลย
ดูครับว่าอุตสาหกรรมกอล์ฟอุตสาหกรรมกีฬากอล์ฟโดย
ถือว่า ควรจะต้องขับเคลื่อนเศรษฐ
กีฬาภูเก็ตนะครับท่านธนูศักดิ์นะครับที่ท่านเป็นนายกของการค้านะครับแล้วก็หลายภาคส่วนนะครับในจังหวัดภูเก็ตที่อาจจะเอ่ยไม่ครบสำคัญนะครับแล้วก็มีผลต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ
There's two reasons why we were interested to join with All Thailand.
Sport tourism ก็ยังไปได้ สถานการณ์ปกติ
Objective of giving opportunities to players in Thailand. So in sport tourism is
ดูพิจารณาดูแล้วเราก็พร้อมที่จะ
ความพิเศษของทัวร์นาเมนต์ แซนด์บ็อกซ์สวิงครั้งนี้นะครับหลักๆก็มีอยู่สอง
กอล์ฟทัวร์2รายการ
ประเทศไทย ว่าเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามานี้เนี่ยการเปิดประเทศของ